ความตั้งใจของเจ้าของบ้านที่ได้รับมรดกมาจากมารดา ได้จัดบ้านและทรัพย์สินให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังและคนที่สนใจเข้ามาศึกษา บนถนนเจริญกรุงเขตบางรัก กรุงเทพมหานคร มีพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก หรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ก่อตั้งด้วยเจ้าของบ้าน โดยมีจุดประสงค์ที่จะมอบบ้านของตนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้เยาวชนได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ และต่อมาได้โอนกรรมสิทธิ์ให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแล เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถานที่ตั้งเป็นย่านพักอาศัยของชุมชนชาวบางรัก ซึ่งในอดีตเป็นย่านตากอากาศ ชุมชนนานาชาติ และทำธุรกิจที่สำคัญมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงอยุธยา พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก แสดงให้เห็นถึงชีวิตชาวบางกอก และความเป็นมาของเขตบางรักในยุคก่อน ที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมหลายชนชาติ เช่น ไทย จีน ฝรั่ง และแขก วิวัฒนาการและอิทธิพลจากตะวันตก ทำให้มีการปฏิรูปประเทศและสถานที่ต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับภูมิหลังของชุมชน ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่ตรงนั้นยังเป็นย่านที่พักอาศัยของบุคคลสำคัญอีกด้วย พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกมีลักษณะเป็นบ้านพักอาศัยที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ของชาวบางกอก ที่มีฐานะปานกลางในช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันห้าร้อย เจ้าของบ้านเดิมคือรองศาสตราจารย์วรพรสุรวดี ที่ได้รับบ้านและทรัพย์สินตกทอดมาจากมารดา คือคุณสะอางสุรวดี รองศาสตราจารย์วรพรสุรวดี เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เป็นผู้หญิงล้วน ส่วนท่านอาจารย์เป็นลูกคนที่สี่ ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะมีอาคารทั้งหมด สี่ หลัง โดยจะแบ่งอาคารที่จัดแสดงเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ทั้งหมด สาม หลัง และอีกหนึ่งหลังชั้นล่างจะเป็นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ ส่วนชั้นสองจะเป็นที่พักของอาจารย์วรพรสุรวดี เคยเป็นที่อยู่จนกระทั่งบั้นปลายชีวิต พื้นที่สวนที่อยู่รอบบ้านมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่นบ่อน้ำอยู่หน้าบ้าน เดิมอดีตเคยเป็นคลองมาก่อน หรือพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้าน และมีต้นไม้ขนาดใหญ่ตั้งสง่าอยู่ เดิมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พื้นที่จุดนี้เคยเป็นหลุมหลบภัยมาก่อน แต่ปัจจุบันได้ถูกกลบทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว อาคารหลังแรกที่อยู่ด้านหน้าสุด อาคารหลังนี้ถูกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือเมื่อประมาณ แปดสิบ ปีที่แล้ว โดยเป็นอาคารที่คุณแม่ของท่านอาจารย์วรพรได้สร้างขึ้นมาด้วยเงิน สองพันสี่ร้อย บาท ถ้าเป็นในปัจจุบันจำนวนเงินนี้ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรได้เลยนะครับ อาคารแห่งนี้เป็นอาคารที่ครอบครัวของท่านอาจารย์วรพรเคยอาศัยอยู่เมื่อในอดีต ลักษณะของอาคารเป็นอาคารไม้สองชั้น หลังคาปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องว่าวสีแดง ผนังของอาคารสร้างด้วยไม้ทาสีเลียนแบบผนังก่ออิฐ และสถาปัตยกรรมหลายๆอย่างได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในยุคนั้น ภายในอาคารประกอบไปด้วยห้องและสิ่งที่น่าสนใจต่างๆมากมาย ระเบียงและโถงหน้าบ้าน ส่วนนี้จะเป็นส่วนรับแขกของบ้าน ที่เราสามารถเห็นความสวยงามและเป็นสถานที่เหมาะกับการนั่งชมวิวบรรยากาศรอบๆบ้าน พอเดินเข้าไปอีกหน่อยจะเจอกับโถงที่สามารถทะลุไปถึงหลังบ้านได้เลย โถงชั้นล่างนี้จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงขนาดใหญ่ของคุณหมอฟรานซิส รวมไปถึงตู้มุกจากประเทศจีน และที่โถงแห่งนี้สามารถเดินทะลุเชื่อมต่อไปถึงกันหมดทั้งสามห้องของบ้าน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านในสมัยก่อนที่ออกแบบให้สะดวกสบายในการใช้งานและมีการไหลเวียนของอากาศได้ดีอีกด้วย ห้องด้านซ้ายจะเป็นห้องรับแขก ห้องนี้จะมีเปียโนคู่ใจของคุณแม่ของท่านเจ้าของบ้านอยู่ด้วย โดยจะเป็นเปียโนงาช้าง ซึ่งคนในสมัยก่อนเชื่อว่าหากใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยให้มานั่งที่เปียโนที่ทำแป้นกดจากงาช้างแบบนี้ เพราะงาช้างจะสามารถดูดพิษไข้ออกไปได้ ภายในห้องยังมีโต๊ะรับแขก รวมไปถึงตู้เครื่องแก้วเจียระไนต่างๆอีกด้วย ถัดไปหน่อยจะมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หกถึงแปด ที่นั่ง โดยบนโต๊ะจะจัดแสดงชุดดินเนอร์แบบต่างประเทศไว้ รวมไปถึงยังมีภาชนะลายครามแบบจีน เครื่องเคลือบสีเขียวไข่การูปแบบต่างๆ และมีตู้เย็นและโทรทัศน์สมัยก่อนอีกด้วย ห้องด้านขวาจะเป็นห้องหนังสือ ด้วยความที่สามีคนแรกของคุณสะอาง คุณแม่ของท่านอาจารย์ คือคุณหมอฟรานซิสคริสเตียน ภายในห้องก็เลยมีตำราทางการแพทย์เป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการรักษาโรคต่างๆ อยู่เป็นจำนวนมาก โดยห้องนี้จะมีทางทะลุไปยังห้องน้ำใต้บันไดได้ ซึ่งห้องน้ำมีการต่อเติมเข้ามาภายหลัง เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้ผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้าน ไม่ต้องลำบากเดินออกไปเข้าห้องน้ำภายนอกตัวบ้าน แบบที่คนส่วนใหญ่สมัยนั้นทำกัน โถส้วมที่เห็นอยู่นั้น ถ้ามองดีๆแล้วจะเห็นว่าใต้โถส้วมนั้นจะมีกระโถนรองอยู่ด้านล่าง เมื่อขับถ่ายหนักหรือเบาเสร็จก็จะมีคนนำกระโถนที่อยู่ด้านล่างไปเททิ้ง แล้วทำความสะอาดและนำมาใช้ใหม่ โดยส้วมนี้จะถูกใช้งานกันในสมัยที่ยังไม่มีน้ำประปาและส้วมแบบชักโครก โถงชั้นสองจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือเป็นที่นั่งพูดคุยกันของคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน โดยจะมีของที่จัดแสดงให้เห็นหลายอย่างเหมือนกัน เช่นที่นอนของเด็กทารก จักรเย็บผ้า เครื่องอัดผ้า ถาดและพานโบราณ ห้องนอนคุณย่าอิน ห้องนี้จะตั้งอยู่ชั้นสองของอาคาร ประกอบไปด้วยเตียงไม้โบราณแบบฝรั่งที่มีเสามุ้ง โต๊ะเครื่องแป้ง และขวดน้ำหอมแบบต่างๆ ซึ่งมีอายุตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกกันเลย ห้องแต่งตัวแบบยุโรป ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีขนาดกว้างมาก ภายในห้องมีโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกประดับด้วยทั้งสามด้าน อ่างล้างหน้า หุ่นพลาสเตอร์ของคุณหมอฟรานซิส ที่อาจารย์ศิลป์พีระศิลป์เป็นผู้ปั้น รวมไปถึงของใช้อื่นๆ ห้องนี้สามารถเดินเข้าห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นสองของบ้านได้เลย ห้องนอนขนาดใหญ่ เป็นห้องนอนของพี่สาวของอาจารย์วรพร ภายในห้องมีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ที่เข้าชุดกับโต๊ะแต่งตัวและเตียง ห้องนี้ก็สามารถเดินเข้าห้องน้ำชั้นสองของบ้านได้ เช่นเดียวกันกับห้องแต่งตัว เพราะห้องน้ำมีประตูทางเข้าสองทาง และยังมีห้องบรรพบุรุษ ห้องนี้จะมีการเก็บอัฐิของครอบครัวของท่านอาจารย์วรพรเอาไว้อีกด้วย อาคารหลังที่สองเป็นอาคารไม้สองชั้น ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการจำลองบ้านของคุณหมอฟรานซิส ที่เคยปลูกอยู่ที่ทุ่งมหาเมฆ บ้านหลังนั้นคุณหมอฟรานซิสตั้งใจจะสร้างขึ้นมาโดยใช้ชั้นล่างเป็นคลินิกของคุณหมอ ส่วนชั้นบนเป็นที่พัก แต่ยังสร้างไม่เสร็จคุณหมอก็ล้มป่วยและเสียชีวิตไปก่อน ต่อมาอาจารย์วรพรเห็นว่าถ้าหากยังปล่อยบ้านหลังนั้นเอาไว้ตามเดิม คงจะผุพังไปตามกาลเวลา และเป็นที่น่าเสียดายมากที่คนรุ่นหลังจะไม่มีโอกาสได้เห็น ท่านจึงได้รื้อบ้านที่ทุ่งมหาเมฆมาจัดสร้างไว้ที่นี่ โดยจะสร้างแบบย่อส่วนให้พอกับพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์ที่มีอยู่จำกัด การตกแต่งด้วยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของคุณหมอฟรานซิสอีกด้วย ชั้นสองของบ้านมีรูปปั้นของคุณหมอฟรานซิสรวมไปถึงห้องนอนขนาดใหญ่ และมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ในสมัยนั้น ของที่น่าสนใจคือเครื่องชั่งน้ำหนักกลับด้าน ไปต่อกันที่อาคารหลังที่สาม อาคารหลังนี้จะเป็นตึกแถวสองชั้นกว้างขนาดแปดคูหา ชั้นล่างจะเป็นการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ที่มีทั้งเครื่องครัว เครื่องเขียน เครื่องมือช่างต่างๆ ส่วนชั้นสองของบ้านนั้นจะเป็นการจัดแสดงเรื่องราวต่างๆของเขตบางรัก โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการภาพของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีประวัติความเป็นมาของชื่อบางกอก ประวัติความเป็นมาของเขตบางรัก ลักษณะทางกายภาพของเขตบางรัก สถานที่สำคัญและบุคคลสำคัญของเขตบางรักอีกด้วย บทบาทของชุมชนตะวันตกที่มีต่อการปฏิรูปประเทศ รวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย และยังมีหนังสือที่ท่านอาจารย์วรพรเคยอ่าน รวมไปถึงทางเชื่อมไปยังชั้นสองของอาคารหลังที่สี่ ซึ่งเป็นบ้านพักของอาจารย์ที่ใช้อาศัยจนกระทั่งช่วงบั้นปลายชีวิตอีกด้วย พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ สิบนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นสถานที่ที่มาแล้วทุกคนจะหลงรัก